สวัสดีครับ บทเรียนนี้จะเป็นเทคนิคการสักลายด้วย Photoshop สำหรับบทเรียนนี้ผมอาจารย์ชาลีจาก myacademy.us จะทำหน้าที่เป็นผู้ฝึกสอนนะครับ เมื่อทุกคนพร้อมแล้วเราก็จะมาทำการตกแต่งภาพไปพร้อมๆกันเลยครับ เราจะใช้ภาพตัวอย่างของนายแบบท่านนี้มาทำการเรียนการสอนนะครับ
Yes.
ในบทเรียนนี้เราจะวางลายสักอยู่บนต้นแขนของนายแบบนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็จะต้องมาทำการสร้าง selection ในส่วนที่เราจะทำการวางภาพนะครับ ให้ไปใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Polygonal Lasso Tool ที่อยู่ทางซ้ายมือแบบนี้นะครับ จากนั้นให้ทำการคลิกแล้วเลือกในส่วนที่เราจะวางลายของลายสักนะครับ จากนั้นทำการคลิกแบบนี้ครับ คลิกรอบๆในส่วนที่เราต้องการที่จะวางลายสักนะครับ เมื่อทำ selection เสร็จแล้วเราก็จะ save selection นี้นะครับ ให้ไปที่ select แบบนี้แล้วทำการ save selection จากนั้นให้คลิกโอเคครับ จากนั้นให้ใช้คำสั่ง Ctrl D ที่คีย์บอร์ดเมื่อทำการเสร็จสิ้น selection นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำการสร้าง layer ขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับของ layer นี้นะครับ ให้ใช้คำสั่ง Ctrl J ที่คีย์บอร์ดเพื่อสำเนา layer ขึ้นมาหนึ่งฉบับนะครับ เราก็จะได้ layer นี้ขึ้นมา จากนั้นเราจะทำการเบลอ layer นี้อยู่ประมาณ 3 พิกเซลนะครับ ให้ไปใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Filter Blur แบบนี้นะครับ Gaussian Blur จากนั้นจะได้กล่องเมนูนี้ขึ้นมานะครับ เซตค่าเบลออยู่ที่ 3 พิกเซลได้ครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการเซฟ layer นี้ให้เป็นไฟล์ PSD นะครับ ให้ไปเซฟด้วยเมนูที่เรียกว่าไฟล์แล้วก็ Save As แบบนี้นะครับ เราจะได้กล่องเมนูนี้ขึ้นมา จากนั้นให้เซฟไฟล์นี้เป็นไฟล์ PSD แบบนี้นะครับ แล้วตั้งชื่อให้ใหม่ ในไฟล์นี้ผมจะตั้งชื่อว่า bicep ที่แปลว่าต้นแขนนะครับ จากนั้นให้คลิกโอเค เมื่อเจอคำถามแบบนี้ก็ให้คลิกโอเคเช่นกันครับ
Yes.
หลังจากที่เราได้ทำการเซฟแล้วเราก็จะ delete layer ที่เราทำการเบลอไว้นะครับ ให้คลิกแล้วลากไปที่ขยะแบบนี้เพื่อทำการ delete นะครับ มาถึงขั้นตอนนี้เราก็จะเสร็จสิ้นในส่วนของแขนนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาดูในส่วนของลายสักนะครับ เราจะใช้ภาพลายสักที่เป็นภาพสีขาวดำแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็จะทำการเลือกในส่วนที่เราจะใช้ในการทำงานนะครับ ลายสักนี้เป็นสีดำ เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Magic Wand อย่างนี้นะครับ Magic Wand จะทำการเลือกเฉพาะส่วนสีดำของลายสักเท่านั้นนะครับ ให้คลิกในส่วนที่เป็นสีดำแบบนี้ครับ โปรแกรมก็จะสร้าง selection แบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราจะทำการสำเนา layer นี้ขึ้นมา1 layer นะครับ ให้ใช้คำสั่ง Ctrl J ที่คีย์บอร์ด เราก็จะได้ layer ขึ้นมาที่ไม่มี background ติดมาแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็พร้อมที่จะย้ายภาพนี้ไปอยู่ที่แขนของนายแบบแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปให้ใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Move Tool ตัวนี้ครับ เราจะทำการย้าย layer นี้นะครับ ไปอยู่บนแขนของนายแบบ ให้คลิกแล้วลากไปที่ภาพนั้นเลยครับ จากนั้นโปรแกรมจะเปิดออกมาแบบนี้ เราก็สามารถที่จะลากลงมาวางแบบนี้ได้เลยครับ
Wow.
เราจะปรับขนาดให้สมดุลกันด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า Free Transform นะครับ ใช้คำสั่ง Ctrl T ที่คีย์บอร์ด เราก็จะได้เครื่องมือ Free Transform ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ปรับขนาดและตำแหน่งให้ถูกต้องตามนี้นะครับ เมื่อได้ขนาดที่พอใจแล้วให้คลิกเครื่องหมายถูกด้านบนครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการเบลอ layer ที่เป็นลายสักเพื่อให้ภาพนั้นกลมกลืนกันนะครับ เราจะไปใช้เมนูที่เรียกว่า Filter Blur และ Gaussian Blur แบบนี้ครับ จากนั้นให้เบลออยู่ที่ 1 พิกเซลเท่านั้น ต่อไปเราก็จะไปใช้ภาพที่เราได้เซฟไว้ในตอนแรกนั้นเพื่อมาตกแต่งร่วมกันนะครับ ให้ไปใช้เมนูที่เรียกว่า Filter Distort แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นให้ไปคลิกที่ Displace แบบนี้ครับ ตั้งค่าของแนวตั้งและแนวนอนให้อยู่ที่ 10 พิกเซลแบบนี้นะครับ จากนั้นให้คลิกในส่วนทั้งสองนี้ตามตัวอย่าง โปรแกรมก็จะทำการเลือกรูปภาพที่เราได้เซฟไว้แต่แรกนะครับ เราจะไปเลือกรูปภาพที่เราเซฟไว้ที่ชื่อว่า Bicep อย่างนี้ครับ จากนั้นให้กด Open ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตัดส่วนที่เกินออกมาจากแขนของนายแบบนะครับ ให้คลิก Ctrl ที่คีย์บอร์ดค้างไว้ก่อนนะครับ จากนั้นให้คลิกที่ layer แบบนี้ครับ หลังจากคลิกแล้วโปรแกรมก็จะสร้าง selection ในส่วนที่เราได้เลือกไว้แบบนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นไปที่กล่อง Channel แล้วเลือก Alpha 1 ขั้นตอนต่อไปของการลบส่วนเกินก็จะมีคำสั่งที่เราต้องใช้จากคีย์บอร์ดนะครับ ให้กด Shift Control Alt ค้างไว้ จากนั้นให้คลิกที่ Alpha 1 ตรงนี้ครับ จะเห็นได้ว่าโปรแกรมได้ตัดส่วนเกินนั้นออกไปนะครับ จากนั้นให้กลับมาที่แผง layer นะครับ แล้วสร้าง layer mask แบบนี้ เราก็จะเห็นภาพออกมาในลักษณะนี้นะครับ
Wow.
คราวนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องทำให้ลายสักและผิวหนังนั้นกลมกลืนกันนะครับ เราจะไปเปลี่ยน Blend Mode ตัวนี้ให้เป็น Soft Light จะเห็นได้ว่า layer ทั้งสองนั้นมีความกลมกลืนกันมากขึ้นนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใช้คำสั่งจากคีย์บอร์ดนะครับ ให้คลิกที่ Shift Control Alt E พร้อมกันครับ เราก็จะได้ layer ขึ้นมาใหม่แบบนี้นะครับ ซึ่งเป็น layer ที่ทำการตกแต่งมาจาก Blend Mode นะครับ จากนั้นเราจะทำการ Copy Layer ชิ้นนี้ขึ้นมาอีกครับ ให้คลิก Ctrl J ที่คีย์บอร์ด เราจะได้ layer นี้ขึ้นมาอีกหนึ่งฉบับนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็จะเหลือเพียงแค่การตกแต่งสีสันของลายสักนะครับ ให้คลิก Alt ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ จากนั้นให้ลาก Layer Mask ตัวนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วปล่อยแบบนี้ครับ เราก็จะได้ Layer Mask ขึ้นมาอยู่ด้านบน ที่พร้อมที่จะทำการตกแต่งสีนะครับ คลิกตรงนี้เพื่อเลือกการตกแต่งสีครับ จากนั้นให้เลือก Hue and Saturation เราก็จะได้กล่องสีนี้ขึ้นมาทำการตกแต่งเพิ่มนะครับ ก่อนอื่นให้คลิกเพื่อล็อก layer ไว้นะครับ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะตกแต่งสีได้ตามใจชอบเลยครับ นี่ก็เป็นเทคนิคดีๆของ Photoshop ที่จะช่วยให้เราทำงานได้อย่างสะดวกนะครับ เอาละครับ ขอให้สนุกกับการแต่งภาพด้วย Photoshop พบกันใหม่ในบทเรียนครั้งต่อไปครับ
ลองกดดูนะครับ ขั้นตอนไหนที่ฟังไม่ทันสามารถย้อนวิดีโอกลับไปดูได้ ขอบคุณที่ติดตามผลงานของเรา และพบกันใหม่ครับ